สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่หลังบ้านนะคะ จะพามาดูความแห้งแล้งของแม่น้ำแควน้อยนะคะ จุดนี้เป็นแม่น้ำแควน้อยอยู่ที่ตำบลนครชุม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เป็นต้นน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำน่านในตัวจังหวัดพิษณุโลกนะคะ พอหน้าแล้งมาคือทำการเกษตรเยอะนะคะ แต่ว่าแม่น้ำลำคลองเราจะแคบนะคะ สังเกตว่ากอไผ่จะเยอะ จะมีที่เราปลูกแล้วก็เป็นแบบดั้งเดิมก็มีนะคะ มีไผ่ป่าแล้วก็มีไผ่ปลูก เราไม่ได้ขุดลอกคูคลองเนื่องจากขาดงบประมาณนะคะ พอถึงฤดูแล้งมาน้ำก็จะแห้งแบบนี้นะคะ ส่วนหน้าฝนนะคะ ท่วมค่ะ ท่วมไปถึงในครัวในบ้านเลยค่ะ ข้างหลังบ้านก็จะห่างจากตัวบ้านประมาณน่าจะ100กว่าเมตรได้นะคะ เกือบ200เมตร เห็นพื้นดินแล้วค่ะ สามารถเดินข้ามได้ เริ่มไม่ไหลแล้วนะคะ แค่หน้าแข้งนะคะ เห็นแล้วหดหู่ใจค่ะ เพราะว่าเราเจอสภาพแบบนี้มาเกือบ10ปีนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นภูเขาล้อมรอบนะคะ เราก็จะใช้ประปาภูเขา ประปาภูเขาบางวันก็ไม่ไหลค่ะ สังเกตสีน้ำนะคะ มีกลิ่นสนิมเหล็กนะคะ เพราะว่าที่นี่น้ำจะเค็มนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูจุดที่เราปลูกผักด้านบนนะคะ จุดนี้ที่เราปลูกผักค่ะ อีกหน่อยก็คงจะแห้งค่ะ เคยแห้งมีแต่ทรายนะคะ ในก้นแม่น้ำมีแต่ทรายไม่มีน้ำ ปูปลาก็คือหายเกลี้ยง ดูตลิ่งนะคะ ตลิ่งข้างบนกับแม่น้ำข้างล่าง จริงๆระดับน้ำจะต้องอยู่ข้างบนตรงกลาง สังเกตว่าจะสูงนะคะ เมื่อก่อนน่ะสูงเป็น10เมตรนะคะ 10กว่าเมตร ตอนนี้ก็คือตื้นเขินนะคะ ระดับความชันนะคะ ดูบ้านใครเป็นแบบนี้บ้างคะ ภาวนาให้ฝนตกมาเร็วๆค่ะ เผื่อว่าน้ำในแม่น้ำอ่ะจะเพิ่มปริมาณขึ้น เราสามารถสูบไปใช้งานได้นะคะ เอาไปใช้ในครัวเรือนได้ เพราะว่าตอนนี้น้ำประปาภูเขาก็ไม่ค่อยไหลเป็นเหมือนกันหมดค่ะ